ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกัน ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขนาดนี้ก็จะเป็นมีดนะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ ผม Nakarin มีดหมอได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับ ก็ที่สำคัญนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็น มีดนะครับนะต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นนะครับก็เป็นมีดที่ได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองจากประสบการณ์ตรงของผมเป็นอย่างดีนะ ก็ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของต้องบอกว่าประสบการณ์นะครับนะเป็นมีดที่ ได้เขาเรียกว่าได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะ เอาล่ะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับก็คือสั้นๆในการที่จะให้ท่านได้รับชมก็คือคลิปนี้นะครับนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องนะครับก็จะเป็น มีดส่วนหนึ่งที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับก็นำมาวางนะครับอย่างนี้จะเป็น มีดดำงานะครับฝักไม้จากนาลายนะของหลวงพ่อเดิมนะครับมีดยุคกลางของท่านนะครับแล้วก็ จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่วางไว้ด้านบนนะครับนะเป็นมีดขนาดเล็กขนาดพกพานะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีงาแกะนะครับที่วางไว้นะครับนะ ตรงนี้นะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะแต่ที่จะมาเปิดให้ชมจริงๆก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่สำคัญก็คือเป็นมีดขุดว่านนะ เป็นมีดขุดว่านที่ เรียกว่าหาชมกันได้ยากเลยนะครับนะ พูดถึงมีดขุดว่านนี่ก็จะเป็นมีดที่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างนะครับขึ้นมาเอาไว้ค่อนข้างที่จะ น้อยนิดนะครับถ้าเทียบกับมีดทั่วๆไปก็ถือว่ามีน้อยมากจริงๆนะ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าหลวงพ่อสร้างมีดทั่วไปเนี่ยก็ สมมติว่าท่านสร้าง100 เล่มเนี่ยนะครับจะมีมีดแบบนี้นะครับสร้างมีดแบบนี้ประมาณสัก5 เล่ม10 เล่มประมาณนี้นะ เพราะนั้นมีด ที่หาได้ยากก็จะเป็นมีดจักรนารายณ์ก็ดีหรือว่ามีดขุดว่านก็ดีหรือว่าจะมีดพักขันก็ดีนะครับนะ คือ3แบบ นะที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยถือว่าเป็นมีดที่ หลวงพ่อท่านได้สร้างมาน้อยจริงๆนะ เอาล่ะครับก็ในแต่ละครั้งนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผม มานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ เรียกว่าไม่ได้มาสอนกันนะครับนะแต่หลักๆเลยต้องการที่จะนำเอา มีดนะครับก็คือทุกเล่มเนี่ยมาให้ท่านได้รับชมนะด้วย เขาเรียกว่าสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะ นะครับนะเมื่อชมแล้วเนี่ยก็ เพียงแต่ว่าท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็ สามารถที่จะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดต่างๆนะก็คือเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยนะ ก็ ทุกๆคำถามนะครับก็จะมีคำตอบนะครับให้ทุกท่านนะเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับก็คือรายละเอียดนะรายละเอียดให้ท่านได้ ชมในส่วนของภายนอกนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มนี้ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือส่วนที่1ก็ อาจจะเรียกกันว่าฝักนี่แหละนะ เรียกกันว่าฝักนะครับนะส่วนที่2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะ และส่วนที่3นะครับก็ จะเป็นในส่วนของใบนี่นะครับก็ที่ผม ชักใบออกมานะครับก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านเห็นรายละเอียดนะครับของ ใบนั่นก็คือให้ชัดๆเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะ พูดถึง การดูคลิปวิดีโอนะครับแต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยก็เน้นเขาเรียกว่า อ่านนะครับนะ เน้นอ่านรายละเอียดนะเน้นอ่านรายละเอียดนะครับ ก็นะผมจึงเน้นซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะของ เนื้อในของมีดจริงๆนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่ก็เรียกว่าจะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ นี่นะครับเต็มไปด้วยคราบไคลของ อยู่ในใบมีดนะครับหรือว่าอยู่ในแหมรัดต่างๆก็ดีนะเอาล่ะนะครับพอ เรานะครับนะดูในส่วนขององค์ประกอบของภายนอกเสร็จปั๊บแล้วก็จะ ให้ท่านเข้าไปชมในส่วนของภายในนะครับ ภายในของฝักนะครับผมจะค่อยๆก็คือ ดึงนะครับนะออกมาให้ท่านได้ เห็นในท่านได้รับชมนะครับนะของใบมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับก็ นะ พูดถึงนะครับก็เมื่อกี้ดูในส่วนของ ภายนอกไปแล้วนะครับทีนี้ก็ลองมาชมในส่วนของภายในนะ เรียกว่าเต็มไปด้วย ความเก่านะครับนะเต็มไปด้วยความเก่านะ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับข้างในจะมีรอยผุนะ มีรอยผุไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับนะ ก็เรียกว่าตามกาลเวลานะ ตามกาลเวลานะครับก็คือของเก่าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ทีนี้ขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักมีดเอาไว้นะครับฝักมีดเอาไว้ทีนี้ก็ลองมาไล่ดูนะก็เนื่องจากว่าผมจะ คลิปนี้จะใช้เวลานะครับจะทำเวลาก็ประมาณสัก10กว่านาทีประมาณนี้นะ หลักๆเลยนะครับก็ อย่าถือว่ามาสอนกันนะแต่ผมต้องการที่จะ นำเอานะครับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนี่ก็คือมาให้ท่านได้รับชมนะ ให้ลองชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะ เพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับก็คือท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนั่นแหละครับก็ สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับก็คือกันเข้ามาได้นะครับกันเข้ามาได้เลยนะ ทุกๆคำถามครับมีคำตอบให้กับทุกท่านนะยกเว้น คำถามเดียวแล้วก็คำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตก็จะไม่ตอบให้ท่านก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบก็คือ ดูเหมือนจะดีนะครับนะเป็นคำถามคำตอบดูเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วก็จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็ เรียนเอาไว้อย่างนั้นเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นอีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งเลยนะครับนะ ก็ จะไม่ได้ตอบให้นะครับในเรื่องของคำถามเก๊แท้นะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับดูว่า เป็นคำถามคำตอบดูเหมือนจะดีนะแต่ถ้าเมื่อตอบไปแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นคำถามคำตอบก็ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนนะครับและคนที่จะถูกทำลาย คนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ เป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับก็ต้องเรียน ท่านไว้อย่างนั้นนะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็ปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับมีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเท่านั้นประมาณนี้นะ ถ้าไปตอบคำอื่นก็จะเป็นประเด็นก็จะเป็นปัญหานะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่บนใบมีดนะครับก็จะ ลงอักขระเอาไว้นะ เป็น พุทธคุณ9นะครับนะก็มีอักขระที่ตอกไว้ทั้งหมดก็คือ9ตัวนะตัวหน้าจะเป็นตัวอะตัวที่2จะเป็นตัว สังตัวที่3จะเป็นตัววิตัวที่4จะเป็นตัวสุตัวที่5จะเป็นตัวโรนะ แล้วก็ตัวที่6จะเป็นตัวปุนะครับตัวที่7จะเป็นตัวสะตัวที่8จะเป็นพุตัวที่9จะเป็นพระนะ ถ้าอ่านภาษาเขาเรียกว่าเต็มๆให้เป็นประโยคก็อ่านว่าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะ เป็นพุทธคุณ9นะครับเรียกว่าเป็น อักขระที่ เหนือสิ่งใดๆบนโลกใบนี้นะ เรียกว่าเป็น ครอบจักรวาลก็ว่าได้นะครับไม่มีอะไรที่บนโลกใบนี้ที่จะมาทำลาย เขาเรียกว่า พระคาถาบทนี้ได้นะครับนะพระทำลายท่านได้ว่ากันง่ายนะครับนะเพราะนั้นเวลาเรา พกพาติดตัวไปไหนมาไหนนะครับก็ ต้องบอกได้เลยว่า อุ่นใจได้เลยนะครับนะอุ่นใจได้เลยนะ อันนี้ก็นะครับนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือบน กันมีดนะครับจะฝังตะกรุดนะครับขนาดใหญ่นะ ก็คือจะมีตะกรุดโผล่นะครับนะ ออกมาตรงกันมีดนะครับนะ อย่างนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นตะกรุดนะ ขนาดใหญ่นะครับนะขนาดใหญ่ถือว่า นะ บนกันมีดนี่นอกจากจะมีเกศาของหลวงพ่อนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะก็ยังมีตะกรุดนะมีแผ่นตะกรุดแล้วก็ มี เขาเรียกว่าผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ บรรจุเอาไว้ในนะครับในกันนี้นะ ในกันนี้นะครับนี่ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นกันหรือเรียกว่าถ้วยง่ายๆเอางี้ก็แล้วกันนะถ้วยรองรับมวลสารสำคัญ นะครับที่หลวงพ่อท่านได้ บรรจุเอาไว้นะเมื่อบรรจุลงไปปั๊บก็จะปิดด้วยข้างที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะปิดสนิทนะ ปิดสนิทนะครับแต่ด้านนี้จะมีตะกรุดโผล่ออกมานี่นะ นะครับแผ่นขนาดใหญ่นะครับนะ เป็นตะกรุดที่โผล่ออกมานะ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยความ เข้มขลังนะครับนะที่สำคัญใบนะครับนะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะนี่ก็ที่ ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับที่สำคัญมีดเล่มนี้จะยังคมกริบเลยนะครับนะจะคมมากๆนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นมีดที่ สร้างมาเพื่อที่จะใช้งานจริงนะ เวลาพกพาไป ป่าเขาลำเนาไพรนะครับหรือว่าขึ้นเขาลงห้วยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับไปเจอพวกสมุนไพรก็สามารถที่จะไป ตัดนะครับได้เลยนะไปขุดได้เลยว่ากันง่ายนะ นะครับก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นไปมีดหลวงพ่อเดิมนั้นสามารถที่จะไปขจัดหรือว่าล้าง พวกสารพิษต่างๆนะครับนะเพราะว่า สมุนไพรนะครับบางชนิดบางต้นบาง รากบางหัวก็ดีนะครับก็จะมียางบางชนิดยางก็จะเป็นพิษนะ ถ้าเกิดว่าขุดไปโดยที่ อยู่ๆไปต้มทานเลยนะครับกินเลยอย่างนี้ก็สามารถที่จะเสียชีวิตได้นะ แต่มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ เวลาเราใช้ ฟัน เขาเรียกว่า พวก สมุนไพรต่างๆนะครับนะ อันนี้ก็จะ สามารถที่จะไปขจัดนะคะล้างสารพิษนะ หรือว่า เป็น ขจัดสิ่งเหล่านั้นนะครับก็คือ ออกไปให้จืดจางไปว่ากันง่ายนะครับนะก็คือไปลบล้างสารพิษก็ได้เป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะ นี่ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ ก็ลองดูนะครับนะ พูดง่ายว่าไปล้างอาถรรพ์นะครับไปล้างสารพิษนะ พวกของมีพิษต่างๆก็ให้จืดจางไปว่ากันง่ายนะ นะครับนะ ทีนี้เราก็มาดูนะครับนะเมื่อสักครู่นี้ก็อีกด้านหนึ่งก็ ตอกนะครับนะอาสังวิสุโลปุสะปุพะเอาไว้นะครับแต่ด้านนี้ก็จะเป็นคาถาบทเดียวกันนะครับแต่ก็เป็น เขาเรียกว่า บทที่สวดย้อนนะครับที่สวดย้อนกลับนะ พูดง่ายเป็นคาถามหาอุดนะครับนะได้เลยอันนี้นะ ก็จะตอบคำว่า พระพุสปุโลนะครับพระพุสปุโลนะครับนาสุวิสังอะ <coughs> นี่นะ <coughs> ก็เรียกว่า สวดย้อนหลัง นะเป็นคาถาสวดย้อนหลังนะครับถ้าเราจะสวดเดินหน้าก็สวดว่าอสังวิสุโลปุสปุพะนะ แต่ถ้าจะใช้เป็น มหาอุดนะครับหรือว่าขจัดพวก เขาเรียกว่าป้องกันนะครับนะสิ่งที่จะมาทำลายอะไรต่างๆพวกนี้ก็ ท่องคำว่าพระพุสะนะครับนะ พระพุสปุโลสุวิสังอะนี่นะก็ ท่องกลับไปนะครับนะ ก็หมายความว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาคิดร้ายก็สิ่งเหล่านี้ก็จะสะท้อนกลับนะครับนะ เขาเรียกว่าคิดร้ายต่อผู้อื่นเนี่ยก็ เรียกว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะย้อนกลับไปหาตัวเขาเองนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะ ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของฝักนะครับนะในส่วนของฝักนี่นะก็ เรียกว่านะครับนะมี ความงดงามนะครับมีความงดงามมากเลยสำหรับมีดเล่มนี้นะ ก็ฝากเอาไว้นะครับนะ ให้ท่านได้รับชมให้ท่านได้นะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ16กับ9วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน ใหม่หรือว่าท่านเก่าๆก็ดีนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว ท่านเห็นว่าดูดีนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีมีประโยชน์นะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นสำหรับท่านใหม่ๆนะครับนะก็ดีนะเมื่อชมแล้ว ท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับกันเข้ามาได้ที่ เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับเรียกว่าใน ทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ